แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการการตลาดสินค้าเกษตรนะครับ ในตอนที่สี่เนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาการจัดการการตลาดสินค้าเกษตร ว่าเราสามารถในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาการจัดการการตลาดสินค้าเกษตรนะครับ ในประเด็นใดบ้างนะครับ ในประเด็นแรกก็คือประเด็นในเรื่องของการจัดการการตลาดสมัยใหม่นะครับสำหรับสินค้าเกษตรนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือการจัดการการตลาดสินค้าเกษตรเพื่อความยั่งยืนนะครับเรามาดูในประเด็นที่หนึ่งก่อนเลยนะ ประเด็นที่หนึ่งเป็นเรื่องของการตลาดสมัยใหม่นะ อันแรกเลยนะครับที่นิยมใช้กันเนี่ยนะครับ ก็คือในเรื่องของการตลาดผ่านเว็บไซต์นะครับ หรือการให้ข้อมูลข่าวสารนะครับทางด้านการตลาดนะครับโดยผ่านเว็บไซต์นะครับ หรือการเล่าเรื่องราวต่างๆ หรือการทำก็เรียกว่าการตลาดเชิงเนื้อหา อันที่สองเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของการตลาดแบบพึ่งพานะครับในส่วนที่สามเนี่ยของการตลาดสมัยใหม่ก็คือการตลาดผ่านอีเมลนะครับ ในอันที่สี่นะครับสำหรับการตลาดสมัยใหม่ที่ใช้ดิจิตอลเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการตลาดผ่านเครือข่ายสังคมนะครับวิธีที่ห้าเนี่ยนะครับในด้านของการตลาดสมัยใหม่ก็คือการตลาดผ่านวิดีโอ วิธีที่หกก็คืออันสุดท้ายนะก็คือการตลาดผ่านอุปกรณ์สื่อสารแบบเคลื่อนที่นะครับ เช่นสมาร์ทโฟนนะครับ เช่น iPad หรือแท็บเล็ตต่างๆนะครับทีนี้ประเด็นที่สองในด้านของการพัฒนาการตลาดการจัดการการตลาดสินค้าเกษตรเนี่ยก็คือเรื่องของความยั่งยืนนะ เพราะฉะนั้นการจัดการการตลาดเนี่ยจะต้องมีการคำนึงถึงในด้านของแนวคิดจริยธรรมทางการตลาดนะ การจริยธรรมการตลาดส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการความโปร่งใสนะในการให้ข้อมูลข่าวสารทางการตลาดในเรื่องของความยุติธรรมในด้านของการกำหนดราคาการดูแลผลประโยชน์การตอบสนองต่อข้อคำนึงหรือข้อกังวลของผู้บริโภคสินค้าเกษตรนะครับให้ได้รับการตอบสนองในในเชิงบวกนะครับประการที่สองก็คือการการจัดการการตลาดตามแนวคิดการตลาดสีเขียวนะครับแนวคิดที่สองเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการใช้ส่วนผสมทางการตลาดที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมในทุกขั้นตอนนะเช่นการกำหนดกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์หรือ พี ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมยกตัวอย่างเช่นการใช้บรรจุภัณฑ์นะครับที่สามารถย่อยสลายได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนในเรื่องสุดท้ายก็คือแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการการตลาดเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอันนี้คำนึงถึงในเรื่องของความยั่งยืนในสามมิติเลยตั้งแต่ความยั่งยืนในด้านของเศรษฐกิจนะครับความยั่งยืนในด้านของสังคมนะก็ต้องมีความรับผิดชอบและก็ดูแลสังคมด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็ดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่อยู่รอบๆของผู้บริโภคหรือสังคมของเราทั้งหมดนะครับนะอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ในเรื่องของการตลาดเพื่อความยั่งยืนนะซึ่งสามารถใช้คอนเซปต์หรือว่าแนวคิดต่างๆเหล่านี้มาใช้ในการพัฒนาการจัดการการตลาดสินค้าเกษตรให้เกิดความยั่งยืนได้ครับ